มาลองตัวจิ๋วกันต่อนะครับ 140 แอมป์ Extreme 140 กับลวด 4L55 นะครับ 4L55 ครับ แรกนะครับ นี่ดีนะครับที่สองครับ แต่ว่าไม่เป็นหนึ่งครับ ไปนะครับเลย นะครับ ไปที่สองครับ ไปก็เชื่อมสี่ครับ เราไปสี่ ครับ มีสามครับ กับลานเพิ่มพูนทรัพย์นะครับ ราชบุรีนะครับบ้านโป่ง นี่สี่ครับแล้วก็ห้าสี่นะครับ อะไรครับ อะไรเรานี่เขาไม่ได้อยู่นะครับผมเดี๋ยว ไม่รู้ไปนะครับ ว่าดีไหม นี่เราเป็นปีนมันไปกันนะครับ
นะครับ ลายเชื่อมยังสวยอยู่ จัดไปอีกดอก นะครับอันนี้ดอกที่5แล้ว
นี่นะ เพิ่มไปครับ อย่างจะมาให้สองทีนะครับ ครับผมได้ครับ รอหน้าครับต่อที่6ครับ1 0ครับครับเอฟซี นี่ครับ เดี๋ยวนะครับ เป็นที่6 4 5 4 1 4 0ครับ หมดไปแล้วไปแล้วนะ อย่างที่นะครับก็สีเหลืองนะครับ ไป โอ้ยนะครับ ขอบคุณนะครับผมดีนะครับ อยากบอกไม่หลงนะครับกับผมครับ นี่เราฉีดนะครับไปแล้ว ครับ จะต้องเป็นนะครับ ไปไม่เดียวร้อนนะครับโอ้20 นาทีไปนะครับ ไปนะครับ4 5นะครับ หูกง นี่ก็น้อยที่สุดครับ500
22 นาทีผ่านไป นะครับตู้ยังไม่ตัดเลยนะครับ เส้นที่8ยังนิ่มเหมือนเดิม มีอีกไหม
มีไหม
<laughs> มีอีกไหม
ฮะ
ตู้ยังไหวอยู่
คนจะไม่ไหวแล้ว
คนจะไม่ไหวแล้วนะครับ <laughs> นี่เชื่อมมันกลางแดดเลยนะครับ นี่ เอามาให้อีกกำ เส้นที่9นะครับ
เพราะดูใน
ตู้หูกง Extreme 140 นะครับจิ๋วแจ๋วของเรา
เพราะดูในยูในที่พี่นะเอาลงเฟซอ่ะ พี่นะส่งให้ผมดู
ได้ นะครับ ยังนิ่มอยู่เลยครับดูไปครับ ยังไม่ต้องกู้เอาไว้ของหนึ่งเดียวนะครับตู้ตีของเราไม่ลองครับหน้ากันไม่ไหวเลยเป็นกลางครับทำให้ดี ไปที่สี่นะครับการเชื่อมต่อเนื่องโอ้โหเป็นสี่ศูนย์ร้อยสี่แอมป์น้องไม่ลองครับ เป็น9นะครับหมดแล้ว เป็นที่10ลองดูที่เราแล้วกัน นะครับ เริ่มมาลองหน่อยครับ25 นาทีไปเป็นที่10แล้วมันไม่ตัดครับ นะครับ ไปไม่เป็นนะครับล่างต่อไป รถอีกห้าครับ ลองห้าทีนะครับ จากการรับกัน2 ปี ไหวไหมขึ้นได้ที่นะครับที่รถสีห้าร้อยนะครับ โอ้ ร้านนะครับผมดีนะครับ ได้ของจริง อยากลองไม่ลอง ยังคงหน่อยครับ นิ่งมาก ลองที่นะครับ ไหวไหมจะยากนะครับลองฟังเนี่ยนะครับที่สองครับไม่ได้ผ่านครับ น้องเริ่มเบื่อ นี่ครับชั่วโมงนะครับ30 นาทีนะครับโอ้ยตีโค้งนะครับตีโค้งเลยนะครับ แล้ว5 นาทีนะครับลากเบื่อ นะครับเรา ลากหนักเลยครับไม่ต้องหมดเลย ผ่านไปครึ่งชั่วโมงนะครับแรงก็ยังไม่ตกนะครับยังนิ่มเหมือนเดิม เส้นที่เท่าไหร่นะ12ฮะ
มา
ไหวไหม
มาเตรียม
<laughs> เอาให้ตายกันไปเลย <laughs> นะครับ คนไม่ไหวแล้วเหมือนกันนะครับ12เส้น ฮูกงเวลเดอร์ Extreme 140 ต้องเปลี่ยนมือกันเลย นะครับ น้องๆเปลี่ยนคนเชื่อมเลย ไปไหมเลยนะครับเส้นที่3นะครับแล้วก็5 4ยังคงอยู่เหมือนเดิม เส้นหนึ่งประมาณ2นาทีได้ นะครับ ลากออกไป13เส้นนะครับ5 4มันไม่ตัดนะครับ ไปกันที่110นะครับลากไปเหมือนเดิม ไหวนะครับได้ครับ จบเส้นที่3ครับเมื่อยนะครับ พอยัง
เรื่องนี้ก็พอได้
ขอลอง14เส้นพอนะครับไม่ไหวแล้วขออีกเส้นหนึ่ง
ผมไม่ไหว
คนไม่ไหวนะครับนี่เปลี่ยนมือมาแล้วนะ เริ่มเส้นที่14นะครับ L554 มิลเหมือนเดิม นะครับ ยังลองครับเส้นที่4 L54 มิลนะครับสีของเรา ยังที่4นะ การสีออกเลย 14แล้ว L554 มิลนะครับนี่เราที่ power นะครับเริ่มตามผมนะครับ 14นะครับ กับเฮียเอกนะครับเพิ่มพูนทรัพย์นะครับ หมดเส้นที่14ไปแล้วนะครับ น้องๆก็ขอบายแล้วนะครับ ขอจบการเชื่อมเพียงแค่นี้ก่อนนะครับไม่ไหวแล้วน้อง2คนละ <laughs> นะครับ ตู้ยังไม่ตัดเลยนะฮะ Extreme 140 นะครับหูกง ของดีจริงๆ